มีคำถามจากทางบ้านถามมาว่า เวลามีปัญหาหันไปทางไหนก็มีแต่คนบอกให้คิดบวก แต่คิดอย่างไรก็คิดบวกไม่ออก ทำอย่างไรจึงจะคิดบวกได้ คุณโยม มีสองข้อ คือหนึ่งให้ตั้งใจ นั่งสมาธิท่านนั่งแล้วใจยังไม่ค่อยจะยอมนิ่งนะสวดมนต์ก่อน แล้วก็นั่งสมาธิเปิดเทปช่วยด้วยเนี่ยใจก็จะสบายขึ้นพอใจนิ่งสงบจะคิดบวกออกใจกำลังฟุ้งซ่านกำลังเครียด เซ็งกลุ้มเนี่ยมันยังนึกบวกไม่ค่อยออก แล้วข้อที่สองคืออยู่ใกล้กัลยาณมิตรคือคนที่มีความคิดเชิงบวกคนที่พูดแล้วให้กำลังใจเราไม่ใช่พูดแบบออห่อหมกกับเราแต่ทำให้เราเสียกำลังใจ ถ้ามีสองข้อนี้แล้วก็เราจะคิดบวกออกแล้วชีวิตเราจะเจริญก้าวหน้ามีความสุขเจริญพร
สวัสดีครับ วันนี้ผมก็อยากจะขอเชิญชวนพี่น้องทุกท่าน เข้าร่วมในการฟังสัมมนาเกี่ยวกับโรคซึมเศร้าในครั้งนี้นะครับ การจัดสัมมนาในหัวข้อเปลี่ยนความคิดพิชิตโรคซึมเศร้านี้นะครับ จัดมาเพื่อให้ผู้เข้าสัมมนามีความรู้ความเข้าใจในโรคซึมเศร้า ที่จะช่วยให้สามารถจัดการกับโรคซึมเศร้าได้ ผู้ใดสนใจสามารถเข้าร่วมสัมมนาได้นะครับ การจัดสัมมนาครั้งนี้นะครับพวกผมก็อยากให้ทุกคน ได้รับความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโรคซึมเศร้า และวิธีการรับมือและป้องกันเกี่ยวกับโรคนี้ครับ และในงานยังมีกิจกรรมอีกมากมาย และของขวัญรางวัลอีกมากมาย ที่ทุกท่านจะได้รับในการสัมมนาครั้งนี้ครับ ครับ หากท่านใดที่ไม่สะดวกมาฟังสัมมนา ทางเรามีการไลฟ์สดทางเพจเปลี่ยนความคิดพิชิตโรคซึมเศร้านะครับ ก็ฝากกันช่วยกดไลค์กดติดตาม และมารับชมกันเยอะๆนะครับ ครับ